เบสเคยถูกตั้นพิเชษฐ์ไชยหลอกให้รักเปิดตัว 5 นาทีก่อนแฟนตัวจริงโผล่ค่ะ เรียกได้ว่าถูกจับตากันทันทีค่ะสำหรับชื่อของหนุ่มตั้นพิเชษฐ์ไชยน้องชายของติ๊กเจษฎาพรหลังจากตกเป็นข่าวถูกโยงว่าเป็นดาราชายที่เคยแต่งงานกับไก่วรายุทธและเรื่องราวความรักกับคนในวงการบันเทิงของหนุ่มตั้นที่ถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งย้อนไปดูข่าวที่นักแสดงสาวเบสชนิภาเคยออกมาบอกว่าเคยถูกหนุ่มตั้นพิเชษฐ์ไชยหลอกให้รักแม้ว่าเบสจะอโหสิกรรมให้แต่ก็เป็นความรักที่จบไม่สวยในตอนนั้นค่ะตามที่สาวเบสได้ออกมาทวิตข้อความและพูดเรื่องนี้เอาไว้ว่าสำหรับพี่ตั้นก็ดีใจมากและรู้ตัวเร็วเราไม่ได้เป็นแฟนกันแค่สนิทกันในกองถ่ายเราติดรถกลับมาก็เลยกลับด้วยกันพี่เขาบอกว่าปลื้มเรามากเราเลยคบไม่เสียหายทุกคนที่รู้จักเขาการันตีหมดเลยว่าเขานั้นดีแต่มีความแตกตอนที่เบสส่งรูป IG ก็เลยทำให้ตาสว่างภายใน 5 นาทีแฟนตัวจริงโผล่ขึ้นมาเลยค่ะก็เคลียร์กันแล้วจริงๆเบสไม่ทราบมาก่อนเพราะตั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีแฟนเบสถามพี่เขาว่ามีใครคุยไหมตั้นบอกว่าโสดมา3 ปีแล้วที่ออกมาพูดไม่กลัวมีปัญหาเราเคลียร์จบกันแล้วค่ะร่วมงานกันได้ปกติคือเบสโกรธที่โดนหลอกเขาไม่ขอโทษเบสเลยสักคำในตอนแรกก็โกรธค่ะไม่ได้รู้สึกผิดแต่ในตอนนี้อโหสิกรรมให้เขาดีกว่าทำงานด้วยกันได้แต่ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันให้อภัยกันค่ะ